เวลา แปดนาฬิกา
เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตั้ง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยชยวนไม้ รักสมัคร คี ไทยที่รักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใช้คมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เลิงประเทศไทยทวีวิชัยชโย
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ ข้อสอง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ของประชาชน ของท้องถิ่น และประเทศชาติ ข้อสาม ข้าพเจ้า จะยึดมั่น ตามหลักธรรมาภิบาล และศีลธรรมอันดี
ตามระเบียบครับ นะครับ นะครับ ท่านนะครับ นะครับ ในวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันลอยกระทงนะครับ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับทุก